ปู อดีตผู้จัดการ เผยสาเหตุแยกทางแน็กชาลี ต่อปมดราม่าสี่พี่สาว ตกเป็นอีกหนึ่งดราม่าที่กำลังมาแรงอีกครั้งสำหรับแน็กชาลี กับเรื่องราวดราม่าครอบครัวกับพี่สาวทั้ง 4 คน โดยปูอดีตผู้จัดการของแน็กชาลีได้เผยว่า ให้ไปสัมภาษณ์กับ4ป้าเอง เรื่องครอบครัวอยากจะให้สัมภาษณ์กับคนในครอบครัว ไม่สามารถพูดแทนได้ ส่วนตัวยอมรับว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานร่วมกับแน็กชาลีแล้ว และเหตุผลไม่ใช่เพราะโกง ถ้ามีเรื่องโกงก็คงจะโดนอีกฝ่ายออกมาแฉแล้วเหมือนคนอื่น ส่วนเรื่องพี่น้องต้องให้เคลียร์กันเองซึ่งชนวนจะเริ่มจากตรงไหนไม่รู้ พี่ปูยอมรับว่าส่วนตัวเองก็โดนถล่มเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเรื่องมันไม่จริง ก็ไม่ได้แคร์ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงสักเรื่อง ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ